แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมุก พิชานาอยู่สุขนะคะ
รับบทเป็น
รับบทเป็นแอนนาค่ะ
ต้น
ครับผม
ต้น
ครับสวัสดีครับต้นน้ำ เปี่ยมชลครับรับบทเป็นอิดครับ
ครับ เคิลครับผู้กำกับ
สวัสดีครับเบิ้ลครับเป็นผู้กำกับครับ
ค่ะวันนี้ค่ะเป็นทีมนักแสดงจากเรื่อง
จากเรื่องอะไรครับยังไง
จากเรื่อง Sex Doll ครับผม
อ่า
My Sex Doll My Sex Doll
ไมซิกดอครับ
อืมของ
ของ MONO MAX ครับ
อ่า <laughs> โอเค
วันนี้ถือว่าเป็นการพูดคุยกันครั้งแรก
ครับผม
อืม
เป็นยังไงบ้างครับกับการทำงานที่ผ่านมา
เป็นยังไงบ้างคะ
ตัวน้องมุกเอง
เอาเอา
ที่ผ่านมาของเรื่องนี้
อ่ะ
My Sex Doll
ใช่เรื่องนี้ของเรื่องนี้
ก็จะบอกว่า
เก่งเก่ง
ง่ายมากค่ะง่ายเหมือนปอกกล้วย
พูดถึงแนวหนังก่อนดีกว่าเออหนังเป็นแนวไหนเออหนังเป็นแนวไหน
แนวหนังอ่ะ บทบาทก็คือเป็นหนังรักโรแมนติก
อ่า
comedy แล้วก็มี
จริงเหรอ
<laughs>
เออพูดไม่ถูกแล้วว่าก็เลยเป็นแนวอะไรบ้างกูรู้สึกมันแบบหลายแนวมาก
ก็มีครบ
เออ
เลยแล้วก็ตัวแอนนาเนี่ยเป็นตุ๊กตา
อ่า
ระบบ AI ก็เป็นหุ่นยนต์เนี่ยแหละแต่พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็เป็นหุ่นยนต์แบบตุ๊กตายางอ่ะ
อ่า อ่าโอเค
แล้วคราวนี้ก็เหมือน ได้รับภารกิจให้มาทำ
ทำอะไร ทำอะไร
ให้สำเร็จอะไรเงี้ยกับเจ้าของแล้วปรากฏว่าความพีคก็คือ
อ่า อ่า
อ่า
ดันมาเจออิดเรา
ดันเจออิด
พระเอก อ่า
อิดก็กลายเป็นเจ้าของอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะทำยังไงให้
อืม
อิด
อย่า
ทำ
ไป spoil หมดอย่าไป spoil หมดเออเออ
อะไรอย่างงี้
เราครบแล้วล่ะ
ค่ะ ยังไม่ครบเลย
อืม
อีกเป็นคนยังไงครับ
ครับส่วนตัวอิดนะครับอิดเป็นลูกของดาราหนังโป๊นะครับ number one ของประเทศไทยเลยนะครับผมใช่
อ๋อ
แต่ว่าอิดเนี่ยดัน
กลัว
เป็นโรคกลัวผู้หญิง
เออ
นั่นแหละมันเลยเป็นที่มาของปัญหาต่างๆในเรื่องนะใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
คือถ้าเรื่องนี้เกิดมาแล้วคนที่ไป activate แอนนาดันไม่ใช่อิดอะ
อ๋อ
เรื่องมันก็จะไม่มีพล็อตอะไรเลยครับผมก็
อ่า
หนัง5
คือ
นาทีจบ
แล้ว5 นาทีจบใช่
ไม่ถึงเลย
อ่า
ใช่ ใช่ก็อยากให้ไปรู้ว่าไอ้ปัญหาของอิดเนี่ยที่อิดเป็นโรคเนี้ยมันจะทำให้เกิดอะไรตามมาบ้างในเรื่องละกัน
อ่า อ่า อ่ะให้ผู้กำกับพูดก่อนดีกว่าว่าเออสไตล์หนังมันเป็นแนวนี้แนวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
มันเป็นโรแมนติกครับ
โรแมนติกเลยเนาะ
โรแมนติกเนาะ
โรแมนติกโรแมนติกจริงๆอย่าโดน
หวานหวาน
trailer หลอกมันเป็นโรแมนติก
มันเป็น romantic comedy คือหน้าหนังมันอาจจะดูแบบว่าเซ็กซี่นำแต่ว่าตัวเนื้อของหนังจริงๆแล้วมันเป็นหนัง
อืม
romantic comedy
เราไม่ได้หมกมุ่น
อ่า
คือถ้าดูหนังจริงๆเราจะรู้ว่าเราไม่ได้หมกมุ่นมันโป๊เอง
เออใช่
มันเป็นธรรมชาติมันเป็น
สถานการณ์มันพาเราไป
มัน
ธรรมชาติ
หา
พาเราไปหา
ใช่
ก็คือพอคนเห็น teaser เห็นตัวอย่างอะค่ะก็จะมองว่าเอ้ยมันค่อนข้างวาบหวิว
ครับผม ครับผม
ในเรื่องคือมันวาบหวิวตลอดทั้งเรื่องเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ถึงกับตลอดทั้งเรื่องครับผมแต่ว่าก็มี
แค่มีทุกซีน
คือถ้า
เต็ม100% มีกี่
<laughs>
จริงๆมันก็มีทุกซีนแหละ
เปอร์เซ็นต์
เออพี่มันก็มีแหละ
มันมีสัก70แล้วกัน
คือ
อ่า
พวกผมอ่ะคือพวกเราเนาะ
ครับ
ก็ คุยกันว่าจริงๆอ่ะภาพเซ็กซี่เนี่ยมันน่าดู เราก็เลยทำให้มันน่าดูทั้งเรื่อง แต่ว่ามันก็คือไม่ได้
ใช่ก็คือ มันมีความ
ต้องจะ
service แต่ว่า
ใช่
มันไม่ได้ออกไปในทางอนาจาร ครับผม
อืม คือตอนแรกเรามีโจทย์มาว่าอะไรอะคะมันถึงได้กลายเป็น
โจทย์ที่จะสื่อออกไป
เออ
มัน
โจทย์จริงๆโจทย์ตอนแรกอะมันมาก็คือเป็นหนังที่มีหุ่นยนต์
สำหรับเรา
sex doll AI
ครับ
ครับผมซึ่งโหเราก็หาหลาย way มากเป็น action เป็นอะไร
มันถูก develop มาเยอะเนาะ
ถูก develop มาหลาย
อืม
อืม
หลายร่างมากสุดแต่ว่าสุดท้ายคือเราเอ๊ะคือจริงๆถ้าเกิดว่าเรามันเป็นวัยรุ่นเราก็อยากให้มันออกมาเป็นหนังรักโรแมนติกคือพูดเรื่องเกี่ยวกับ ความรักของมนุษย์ เรื่องเกี่ยวกับ AI ว่าถ้าเกิดสมมุติว่า AI มันมีความรู้สึกจริงๆขึ้นมาเนี่ยเราจะสามารถรักเขาได้อย่างที่เป็นคนหรือเปล่า
อืม
ครับผม
ก็เลย
บางที AI มันอาจจะมีความเป็นคนมากกว่าคน
ก็เลยกลายมาเป็นอันนี้
ครับผม
นอกจากเรื่องของความเซ็กซี่แล้วความโรแมนติกของมันมันจะโรแมนติกยังไงคะ
มันโรแมนติกมันก็เหมือนคู่รัก ชายหญิงไงครับต้องไปดู
ต้องไปดูใน
โอ้ย
ไม่อยาก spoil ไม่อยาก spoil ไม่อยาก spoil เอาเป็นว่ามันเป็น ผู้ชายที่กลัวความรักกับผู้หญิงที่ไม่รู้จักความรักดีกว่า
อื
ครับผม
มอืมอืมอืม
ก็คือด้วยความที่แอนนาเขาไม่ใช่คนเขาไม่ได้รู้จักความรัก แต่ว่าอิดอะเขาเป็นคนแต่ว่าเขากลัวที่จะรักใครสักคน
อืม
มัน spoil เล่ามากไม่ได้เดี๋ยว
มันก็เหมือน
ใช่
spoil
จริงมันก็เหมือนพระเอกกับนางเอกก็ค่อยๆเรียนรู้ความรักไปด้วยกัน
ใช่
ประมาณนั้น
อืม กับมุก ยากไหมคะ acting ของเราคือจะต้องเล่นเป็นหุ่นยนต์ตุ๊กตายาง <laughs> เราจะต้องสื่อให้แบบเอ้ยให้ทำให้รู้ว่าเราแบบรักใครไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยยากไหม
ยากไหม ตอนแรกคิดว่ายากนะตอนแรกคิดว่าแบบไม่กล้าเล่นอะแอนนาอะไรอะเป็นอะไรต้องมาแบบอะไร แล้วการบ้านแต่ละอย่างที่ผู้กำกับส่งให้ก็คือ หนังแต่ละเรื่อง แต่พอมาเล่นจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากเลยค่ะ ถ้าเราเข้าใจตัวบทนั้น
อืม อืมอืม
แล้วหนูก็ตอนที่หนูทำงานหนูก็ไม่รู้สึกว่ามันโป๊นะ
อืม
ตอนแรก
เต็ม
เพราะว่า
ตอนแรกมุกเกรงเนาะ
ใช่ตอนแรกหนูเอง
ตั้งแต่เวิร์กช็อปก็คือเหมือนกับไอ้ก่อนด้วยความที่บทมันค่อนข้างยากอ่ะแล้วอีตอนก่อนที่เราจะเปิดคิวถ่ายในแต่ละคิวเราจะเวิร์กช็อปกันก่อน
ค่ะ
แล้วเราก็จะแบบเหมือนกับเอาเหมือน read through อ่ะมานั่งดูว่าจะดี สักพักคิวแรกๆเลยที่เวิร์กช็อปมุกบอกนี่พี่ให้หนูเล่นหนังโป๊ แต่พอเริ่มถ่ายคิวแรกไปปุ๊บทุกอย่างมันก็ relax เนาะเพราะว่า ยิ่งแบบว่าเหมือนกับถ่ายแล้วลองตัดมานั่งดูกันมุกก็อ๋อมันไม่ได้โป๊ มันไม่ได้โป๊มันโป๊อะแต่มันน่ารักไง มันไม่ได้หื่นอะไรแบบนี้ใช่มันเซ็กซี่
เรียกว่ามันเซ็กซี่ดีกว่า
ครับ
ต้นน้ำครับ
เตรียมตัวยังไงคะอ่ะ
เอาไปหมด
เตรียมตัวยังไงอะคะ
เต็มตัว
คือแบบเราแบบเราฝึกเรา
อ๋อก็มีฝึกหน้ากระจกแล้วพูดภาษาญี่ปุ่นด้วย
อะไรยังไง
โอ้ใช่บทพี่มุกอะยากมาก
ยังจำแม่น
เออใช่ใช่ใช่
เลยอะแบบว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นเหมือนตอนที่แบบเพิ่งเปิดเครื่องมามันต้องเป็น
ใช่
dialogue ภาษาญี่ปุ่นยาวมากครับเป็นแบบเหมือนระบบ auto อะไรเงี้ย
เหมือนเป็นเฟิร์มแวร์ญี่ปุ่นก่อน
ตอนแรก
ใช่
ที่จะปรับเป็นภาษา
คิดว่าจะ
โอ้โ
ไทย
จำไม่ได้หรอกท่องไม่ได้แน่ๆ
ห เก่งจริง
พอกลับไปบ้านอาบน้ำก็ท่องเดินห้างก็ท่องอยู่ตลาดก็ท่องแล้วคนก็มองแบบ
อืม
แล้วเราก็ทำเสียงแบบนั้นด้วยอ่ะแบบซ้อมตลอดเวลาเลยคือ
เออ
<laughs> นั่นแหละค่ะมันก็เลยออกมาเป็นหนังที่มีคุณภาพอยู่นะ
อืม
ได้
เก่งเก่ง
แล้ว
ได้เข้าคู่กันเป็นไงบ้างครับ
แรกๆก็ ผมก็ตื่นเต้นครับนะเพราะว่าอ่ะนะก็พี่มุกอะแต่ว่าพอยิ่งถ่ายกันไปถ่ายกันมาเนี่ยแบบ ความตื่นเต้นมันไม่รู้หายไปไหนหมดแล้วครับแบบ เออเหมือนพี่มุกแบบชอบแกล้งผมด้วยมั้งผมเลยรู้สึกว่าผมว่าเป็นผู้ถูกกระทำมากกว่า เป็นผู้กระทำเนี่ยแบบ
ยังไงยังไงยังไงเขาแกล้งยังไง
โอ้พี่มุกชอบเดินมาแล้วก็แบบมาตับจับตูดผมบ้างมาทำอะไรแบบ คือ
เป็นการสร้าง inner
เออแก
ละลายพฤติกรรม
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 ละลาย
อย่าง
ผมอะ
พฤติกรรมละลาย
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
พฤติกรรม
อ่ะกับเรื่องนี้เห็นมุกต้องแบบกับ อารมณ์มีซีนอารมณ์อะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะมีค่ะส่วนมากก็จะเป็นอารมณ์
เสียใจเสียใจ
<laughs> เสียใจ
เดี๋ยวอารมณ์ซีนร้องไห้ซีนดราม่าซีนดราม่าพี่เขาถามอยู่
เราเสียใจมาก อ๋อดราม่าใช่ป่ะอันนี้หมายถึงอารมณ์ดราม่าอ๋อค่ะก็มีค่ะ
ใช่ใช่
เออการเป็นหุ่นยนต์แล้วมันต้องมีอารมณ์อะไรเข้ามาอย่างนี้มันยากไหม
ช่วงแรกมันจะง่ายนะคะเพราะเราเป็นหุ่นยนต์เราไม่มีความรู้สึกแต่พอหลังๆอ่ะ เมื่อเขาอยู่กับคนไปมากๆอ่ะหุ่นยนต์ก็อาจจะมีแบบ
อย่า spoil อย่า spoil อย่า spoil เฮ้ย หลุดหมดแล้วเนี่ยครึ่งเรื่องแล้วเนี่ย
ยัง
จะหมดละจะหมดละเหลือใครแม็ก
สุดท้ายจุดเกิดมันก็คือเรื่องของความรัก
ใช่ครับใช่
ทั้งคู่
อืม
เออมันจะสมหวังหรือยังไง
อุ้ยต้องไป
กับ
ต้องไปดูสิ
ติดตามมันต้องไปติดตาม
ถ้าถามขนาดนี้จะตอบยังไงล่ะ
แต่ว่าเราเป็นหนังแบบว่าโรแมนติกใสๆนะเราก็ไม่ทำร้ายจิตใจคนดูหรอกเออแอบ
เออ ครับ
spoil นิดนึง
เอาพูดถึงบรรยากาศในกองบ้างครับเป็นยังไงบ้าง
พูดกับ ในกองเป็นยังไง
สนุกไหมน้องมุก
สนุกนะผมว่าสนุกมากเลย
สนุก
เป็นกองที่ไม่
เออ
สนุกเป็นกันเองมาก
เครียดเลย อืม
เนาะ
เขาเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกใจผู้กำกับทั้งสองไหมคะ
เซอร์ไพรส์มาก
โอ้เซอร์ไพรส์
เออเป็นยังไง
อืม
คือตอนแรกก็แอบหนักใจนิดนึงครับคือเหมือนกับว่าน้องมุกตอนแรกก็คือเป็นนักแสดงใหม่ใช่ไหมแต่ว่าพอน้องมุกก็เวิร์กช็อปแล้ว
อ่ะ แล้วทำการบ้าน
ซ้อมค่อนข้างเยอะ
เยอะด้วยแล้วเก่งด้วย
พอ คือพอเล่นคิวแรกเสร็จผมกับพี่เคิลก็หันมาโอ้สบายใจแล้ว เรารอดแล้ว
แล้วจริงๆก็คือ
<laughs> ตอนแรก แต่จริงๆอะรู้ว่าผมจริงๆผมสบายใจตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้วคือเหมือนพอเวิร์กช็อปผ่านไปสัก2-3ครั้งน้องเขาก็แบบทำการบ้านมาดีแล้วก็เหมือนกับว่า
อืม ใช่ อืม
เหมือน relax มากขึ้น
อืม
เออทุกอย่างมันก็เลยไม่ได้ยากอะไรมาก
ตอนถ่ายทำค่อนข้างที่จะแบบคือน้องต้องใส่ชุดที่มัน บอก
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ถึงตลอดอันนี้เรามี safety อะไรยังไงบ้างคะในกองอันนี้คือเป็นห่วงนางเอกที่สุดเลยนะเนี่ย
<laughs> เราจริงๆแล้วคือ safety ก็คือตอนถ่ายก็คือจะมีเฉพาะทีมงานนะ
อืม
ตากล้อง
ครับก็คือใช่
ที่จำเป็นจริงผู้กำกับยั่
ใช
ผู้กำกับยัง
งไม่อยู่ในซีนเลย
อ๋อ
ก็ไปยังไปอยู่อีกห้องหนึ่งเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนพอถ่ายเสร็จก็รีบ
ใช่
เอาเสื้อมาคลุมอะไรเงี้ยครับก็คือ ก็คือ save ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับผมแต่ว่าพอภาพที่ออกไปมันดูเหมือน โหอยู่กลางบ้านเลยนะแต่จริงๆในบ้านมันไม่มีใครเลยมันก็มีแค่กล้องมีไฟไม่กี่คนครับผม
ใช่ ต้นน้ำคะความเซ็กซี่ของพี่มุกทำให้เราแบบเกรงบ้างไหมท่องบทพี่มุก
ไม่เลยครับ <laughs> เออถามไม่จบเลยเหรอ
นะ
ต้นน้ำบอกผ่านคิวแรกกูตายด้านแล้ว
ใช่เออจริงนะแบบผมแบบ
คือ
มองพี่มุกมันเป็นแบบอ๋อมนุษย์มันก็แค่มันไปเกิดมาก็แค่เกิดแก่เจ็บ
โอ้โหคุณ
เฮ้ย
ตายไปแหละเนาะ
ถึงกับปลง
เดี๋ยว
<laughs> ก็จริงๆอย่างนั้นจริงๆครับประมาณนั้นเลย
อืม คนอ่ะ
ก็คือเก่งหรือว่ายังไงครับ
ไม่ได้เก่งครับก็แค่แบบอ๋อเออ
อยู่ในกองเวลาหนูแบบใส่เสื้อคลุมที่ยังไม่ได้เข้าฉากหนูก็ใส่เสื้อคลุมแล้วหนูจะแบบไปตีเขาไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่า
เออ
โอ้ชินแล้วแบบเขาจะไม่รู้สึกเขินอะไรเลยอะ
อืม
เออมุกออกไปเหอะอะไรเงี้ยเออเออ <laughs> มุกไปก่อนแต่งหน้าอยู่ทำอยู่
ไปไปอะไรอย่างเงี้ย
ภาพยนตร์เรื่องนี้จะให้อะไรกับคนดูบ้างคะ
ผมว่าจริงๆมันพูดถึงเรื่องความรักอะครับผมเป็น เหมือนความรักที่ไม่ใช่แค่ระหว่าง คนกับคนคือคนกับคนกับอย่างอื่นถ้าเป็นคนกับอย่างอื่นเนี่ย
อืม
ถ้าอย่างอื่นมันมีความรู้สึกเนี่ยเราจะรักมันไม่ได้เชียวเหรออะไรประมาณนี้แล้วพี่เคิลให้พี่เคิลบ้างไหมครับ
พูดหล่อจังผมไม่มีอะไรจะพูดแล้ว งดงาม
เสริมหน่อยเสริมหน่อย
ครับอันนี้ก็หมายถึงเรื่องนี้จะให้อะไรกับคนดูครับ
ใช่ใช่
ผมหวังว่าคนดูจะสนุกแหละครับ
อันนี้สำคัญที่สุด
ตั้งใจจะทำให้หนังมันสนุกครับ
เออ
หลักๆก็คืออยากให้คนดูแล้วก็สนุกไปกับหนังครับผมอันนี้เป็นความตั้งใจหลักเลย
อืม
ครับ
ล่าสุดปล่อยกระแสออกไปแล้วกระแสตอบรับ
ปล่อยออกไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะกระแส
ก็ คนอยากดูเยอะครับ ครับ
ผมก็
แล้วก็มีคนพิมพ์ว่าอิจฉาต้นน้ำเยอะมาก
ขอโทษด้วยนะครับผมไม่ได้มีเจตนาด้วย
จริงๆก็เหมือนวันแรกน้องชายคุณหรือเปล่าฮะที่เข้ามาเม้นว่าอิจฉาพี่ชายเนี่ย
ใช่ ไม่น้องผมเป็นแฟนกับพี่มุกตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็พอรู้ว่าผมได้เล่นกับพี่มุกก็จะทักมาแบบว่า
อ๋อ
เฮ้ยเฮียเฮียแบบว่า ถ่ายกับพี่มุกเหรออะไรเงี้ยถ่ายรูปพี่มุกให้หน่อยดิอะไรเงี้ยผมก็ FaceTime ไปหาต้นไม้แล้วให้พี่มุกคุยด้วยอะไรเงี้ยตอนนั้น พี่มุกก็จะแบบน้องก็เขินไปหมดเลยอะไรเงี้ยเออ
ในฐานะนักแสดงนำรู้สึกไงบ้างพอกระแส ตีกลับออกมาแบบค่อนข้างดี
อืม
ดีใจนะคะเพราะมันเป็นเรื่องแรกด้วยอะเนาะแล้วตกใจค่ะตอนแรกคือหนูไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้
คาดหวังไหมคะ อืม แต่พอมี teaser ออกไปมันก็มีแบบข่าวแบบออกมาเป็นมิจฉาชีพ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฝากเรื่องนี้หน่อยอ่ะพูดถึง
อ๋อ ใช่ใช่ครับอันนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงก็ต้องฝากเตือนนะครับคือเหมือนกับว่าพอวันแรกที่เราโปรโมทโปสเตอร์ออกไปนะครับก็คือเหมือนมีคนเขาบอกว่า จะ cast น้องผู้ชาย มาเพื่อเล่น sex doll แต่คือจริงๆเราปิดกล้องไป
ครับ
เป็นปีแล้วนะ
จะปีแล้ว
<laughs> เราปิดกล้องไปนานมากแล้วคือจนผ่าน
แค้นได้ไงอีก
post production จนอะไรเสร็จแล้วก็คือ เหมือนกับว่าเขาบอกว่าบทเนี้ยเป็นบทเซ็กซี่เป็นบทเซ็กซี่แล้วเขาก็เหมือนจะให้พยายามให้ถ่ายภาพเปลือย
เขาเอาชื่อหนังไปแอบอ้างใช่
ส่งไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
ผู้ชายเหรอคะ
เป็นผู้ชายครับผม
เหมือนกับให้ cast ผู้ชายเซ็กซี่บทผู้ชายเซ็กซี่แล้วก็ถ่ายเอาจริงคือหลอกดูครับ
ก็คือขอหลอกดูคือ
เซ็นเซอร์ตื้อ
ใช่
ก็พอถามไปแบบว่าจะต้องไปถ่ายที่ไหนคือเขาก็แบบไม่สา
อืม
มารถตอบได้
คือจะให้ส่งอะไรนะวีคัทสีขาวลูกเดียวเลย
จะให้ ถ่ายภาพครึ่งตัวล่างอย่างเดียวเลยครับ
อืม อืม
ก็ต้องฝากระวัง
เรา
นี่เราดำเนินการยังไง
นิดนึง
ทางเราดำเนินการยังไงบ้าง
บ้างครับ
ดำเนินการก็คือเหมือนทางโมโนก็คือไปลงบันทึกประจำวัน แจ้งความอะไรไว้ครับ
ครับ
อยากจะฝากเตือนกับ คนที่แบบว่า
รอดูเรื่องนี้อยู่ฝากเตือนหน่อยได้ไหมคะ
ตาม
หมายถึงกับมิจฉาชีพ
เนี่ยมิจฉาชีพ
มิจฉาชีพก่อน
ครับก็แต่ผมว่าตอนนี้คือหลังจากนั้นโมโนคือเหมือนกับว่าทำเป็น ป้ายเตือน
อ่ะ
เริ่มทำป้ายเตือนแจ้งไว้ก็คงก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอ้างถึง
อืม
sex doll อะไรเงี้ยครับคือเราปิดกล้องไปนานมากแล้วเราไม่มีการถ่ายซ่อมเราจบ post production พร้อมฉายแล้ว
ใช่ครับ
ก็คือไม่มีทางไม่ต้องไปเชื่อคำ
ไม่มี
อ่า
พูดใครแน่นอน
ไม่ต้องไปเชื่อคำพูดใครแน่นอน
เผอิญน้องที่เขาโดนเนี่ยมันจุดใต้ตำตอพอดีเขาเป็นน้องที่รู้จักกับ
ใช่ กับเพื่อนผม
พวกพี่พอดี
อ๋
ใช่ครับเขาก็
เออ
อ
เลยรีบโทรมาถามไอ้หนังที่ถ่ายเสร็จไปแล้วไม่ใช่เหรอทำไม
อืม
โชคดีที่เป็นคนที่รู้จัก
ใช่ครับ
ใช่
คนนึกว่าภาคสองเปล่า
นั่นสิ
ภาคสองมีแต่ผู้ชาย
กลัวผลกระทบมันจะมาถึงเรา
ตอนแรกผมก็ตกใจเหมือนกันรีบแจ้งทางโมโนก่อนเพราะว่า ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนที่เรา รู้จักหรือเปล่าเป็นคนที่เคยมาทำงานที่กองหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่คือสุดท้ายน่าจะไม่ใช่ก็คือเหมือนเป็นใครก็ไม่รู้
อืม
ที่เหมือนเขาแบบอาจจะทำอย่างนี้เป็นประจำอะครับเพราะว่าเหมือนเว็บที่เขาเอาไป เอาเพจที่เขาเอาไปประกาศคือเป็นเพจหางานของพวก นักแสดงพวกเอ็กซ์ตร้าอะไรพวกนี้ครับครับ
จริงๆก็อยากจะเตือนไม่ใช่แค่เฉพาะเซ็กดอลอืม
ไม่ใช่แค่เรื่องของเราผมว่าจริงๆหลายๆเรื่องมีเหตุการณ์แบบนี้ค่อนข้างบ่อย
ในวงการมีการหลอกดู
อ่า
มีการหลอกดูคือถ้าเกิดว่า
อยู่เรื่อย
casting อะไรเงี้ยครับก็ ไปที่ห้อง cast ที่
ๆใช่
ไม่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมี
ที่มันดูน่าเชื่อถือ
cast ทางโทรศัพท์ที่แบบ
อืม
ถ่ายนมให้พี่ดูหน่อยอะไรเงี้ยมันไม่ควรมีนะผมว่า
เขาเห็นว่ามันเป็นโควิดหรือเปล่าก็เลยแบบ
เออ เป็นไปได้เป็นไปได้
เป็นไปได้เป็นไปได้
<laughs> ฉลาดจริง
แคสติ้งแบบ social distance
กับ กับมุกล่ะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้มุกก็เจอแบบเจอภัยอันนี้มาประมาณนี้มีบ้างไหมคะพอเนี่ย
กระแส
teaser ออกไปแล้วแบบมีกลับมาอีกไหมคะ
ยังมีมาอีกไหม
มาป่วนๆอีกไหม
ไม่มีค่ะ
อืม
ไม่มีเพราะว่าเราบล็อกหรือว่ายังไง
เพราะหนูก็เตือนไปแล้วว่าถ้ามีหนูจะ
อ่าดำเนินการ
ดำเนินคดีใช่
โอเค
อ่ะฝาก
ให้ฝากเนาะฝาก
30นี้ได้ชม
ภาพยนตร์เรื่องนี้
ให้มุกฝากก่อน
อืม
ทุกคนเลยดีกว่าทุกคน
หนูไม่รู้
ทีละคนทีละคน
อ่ะทีละคน
ใครพูดก่อนได้เปรียบ
อ่ะหนูพูดก่อน ค่ะก็ฝากเรื่อง My Sex Doll ด้วยนะคะ พวกเราก็ทำเต็มที่มากๆ แล้วรับรองว่าสนุกมากๆค่ะแบบ คือเตรียมทิชชู่กันได้เลยแบบซับน้ำตาหนักมาก ชื่อเลยว่าทุกคนต้องแบบใช้ทิชชู่เยอะมากๆนะคะวันที่ 30นะคะอย่าลืมนะคะขอบคุณค่ะ
ต่อมน้ำตา
ครับผมก็ฝาก My SEXDOLL ด้วยครับวันที่ 30 ตุลาคมนี้นะครับเวลา 5 โมงนะครับทาง MONO MAX นะครับผมก็ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ให้ข้อคิดอะไรดีๆมากกว่าที่แบบทุกคนคิดไว้แน่นอนเพราะว่า อยากให้ทุกคนดูเพื่อความบันเทิงแหละแต่ผมเชื่อว่าถ้าเราตั้งใจดูมันจริงๆเนื้อหามันจริงๆอ่ะมันมีอะไรที่ละเอียดอ่อนมากกว่านั้นเยอะนะครับที่ซ่อนอยู่ภายในเรื่องนั้น
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยความบันเทิงในเรื่องความกาว ความโป้งชึ่งในเรื่องทั้งหลายเนี่ยมันไม่ได้มาจากแค่ผู้กำกับหรือว่านักแสดงนำไม่กี่คนนะเอาจริงๆคือถ้าเข้าไปดูเราจะรู้สึกเลยว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นองค์ประกอบที่ลงตัวมากระหว่าง ทั้งนักแสดงนำนักแสดงสมทบคือ หรือว่ามุกเสื่อมๆบางมุก ถ้า ที่แบบว่าเห็นแล้วเหวอบางท่าเนี่ยจริงๆบางทีมันก็มาจาก ไอ้มุกเอง <laughs> หรือต้นน้ำนี่แหละคือเฮ้ยไม่อยากจะบอกว่าแบบไอ้อย่างนั้นน่ะ อย่ามองเป็นหน้าผมนะบางทีเขาคิดกันเอง พูดอะไรเยอะมากไม่ได้คือจริงๆเขาเรียกว่าอะไรมันมี Easter egg อยู่ในเรื่องเยอะมาก
อ่าใช่ใช่
ด้นสดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม ดีไซน์กันเองนะเออ
ถูกครับไอ้ยิ่งหลังๆพอมันมีแก๊งเพื่อนมันมาเนี่ยแล้วมันเอาอะไรมาเล่นกันคือแบบไม่เกี่ยวกับทางผมครับเขาเล่นกันเอง
โอ้คุณ
อันนี้คือ
เอ้า
ทำไมคุณ
เขาให้ฝากไม่ได้ชิ่งคนแรก
ทำไมคุณทำอย่างนี้
ให้คนดูเปิดใจหน่อย
ครับก็เขาพูดกันไปหมดแล้วนะผมก็แบบว่าฝากให้เรื่องนี้อยากให้ทุกคนดูแล้วก็สนุกไปกับมันครับอยากให้ทุกคนมีความสุขในการดูมันแล้วก็เรื่องนี้เอาจริงๆเลยก็คือน้องมุกตั้งใจมากทั้งตอนเวิร์กช็อปทั้งตอนฝึกซ้อม คือน้องมุกตั้งใจจริงๆผมแบบว่าอยากให้ไปดูน้องมุกตั้งใจมากๆแล้วมันออกมาได้ดีขนาดไหน
ให้คนดูเปิดใจหน่อย
ครับผม
ต้นน้ำกำไรมากด้วย
ครับ
นี่ไง
นี่ไงคุณเปิดช่องไง
เปิดช่องให้
แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติคนที่ไม่ชอบหนังแนวเซ็กซี่ อาจจะมีอคติหรือว่าอาจจะแบบเฮ้ยหนังนี้ลองไปดูลอง ถ้ามีโอกาสลองแบบว่าลืมภาพความเซ็กซี่ความทะลึ่งทั้งหลายลองไปดูในฐานะที่มันเป็นหนัง romantic comedy เนาะ
อืม
ก็อาจจะ รักมันขึ้นมาก็ได้
ครับ
ครับ
โอเค
โอเคเนาะ
เรียบร้อย
ขอย้ำวันเวลาอีกสักรอบ
ค่ะวันที่30ตุลาคมนี้นะคะเวลา5โมงเย็นนะคะ
ทาง
ทาง MONO MAX นะคะ ต้องดูกันนะคะ
โอเค
ครับ
ขอบคุณครับ